เอาแล้วครับ ต้องใช้ระบบแยกครับ งานนี้ นี่เป็นแยกไฟฟ้าครับ
เช็คไฟมาสั้นดึงกัน
ไมโครเปิดไม่ได้ครับผม
อ๋อมันต้องแยกอีก
อันตรายครับ ถ้าเปิด
งานเข้าแล้ว
มีกลัวแบบ เศษปูนกระเด็นโดนกระจก เดี๋ยวอาจารย์หน่อยจะจัดการให้ดูครับ อันนี้แยกไฟฟ้า
เอาไอ้นั่นสายอย่างต้องเอาสายอย่างมาใส่บ่
ปลั๊กไปกัดกลมมันนี่กัดแบน
อ๋อ
โอ้ปลั๊กคนละปลั๊ก
เอ้ยแล้วมี
ต้องต่อใหม่ครับ
ไอ้นั่นไหมไอ้ที่พันสายไฟน่ะ
ลองดูก่อนว่าไฟมีไหม
ลองดูดิ
แล้ว
ไฟติดหรือเปล่า
ไฟ
เอา มาแล้วครับไฟ
นี่ครับใช้ระบบแยกแล้วครับ แยกให้มันมีรูก่อน ขอให้ฟันแมคโครเข้าไปได้
ฮัลโหล ได้ไปไหมนี่ ได้ไปไหมนี่ เอาไป ชลบุรี
มันทะลุไหมนี่
เออ ไปตอนไหน อ๋อ เข้าไว้นั่นน่ะ เออเข้าอยู่นะ เปิดหน้าได้ก็สบายเลยแหละ เออเป็นงานเว้ยอาจารย์หน่อย
93
เอาละครับ เสียโจ้จะบรรเลงดูครับผม เจองานกระดูกครับ ตอนแรกเจ้าของบ้านบอก40เซนที่ไหนได้ครับ60ครับ เดี๋ยวจะเปิดหน้าครับเผื่อจะทำงานได้ง่ายขึ้นครับ เอาช่องนี้ช่องแรกเลย โอ้โห ฝุ่นตลบเลย อืม
ไม่ได้
เอาอีกแยกอีก โอ้พื้นเฉพาะพื้นน่าจะ20 เซนถึงไหมไม่ถึงเนาะ
เนี่ ยประมาณ
10 เซนบ่
ได้ เดี๋ยวแยกอีกรอบนึง
เดี๋ยวแยกอีกครับ เป็นไงตรง5 วันจบไหม
ไม่จบหรอก5วัน
จริงเหรอ เอาติด
ช่วยกัน
<laughs> เอาลองใหม่ครับ บอยบอย
ลองอีกทีแยก
ออกเออทางโน้นอ่ะ เออ
รู้แล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย โอ้
ถ้าไม่มีเกินนี้
โอ้ย เออนั่นแหละกระแทกนิดนึงนี่เออเล่นแรงๆหน่อย เออ แต่ตรงบอกเบาๆหน่อย
ยังไม่ได้บอกเลย
อ๋อยังไม่ได้บอกอู้ จังหวะนี้ คือปัญหาคือกลัวแบบกระจกแตก ที่ไม่ค่อยได้ทำแรงเท่าไหร่ครับ
เวลางัดอ่ะ
โอ้ วันนี้1 วันแล้วครับได้เท่านี้
งานนะ
เอาอีกเหรอ แยกอีก
ซีเพก
ซีแพค ถ้าเป็นซีแพคมันจะแข็งมากเลยนะ แยกอีกครับ ต้องแยกทุกช่องอ่ะ ลองใหม่ครับ โอ
โอ้ย้
นี่แหละ
ทะลุแล้ว
งัดตรงนั้นแหละโจ้
โอ้โบแล้ว
โอ้เสียมิมนอนไม่หลับเลยเจอแบบนี้ โอ้ย
ไม่แข็งเลยวะ
ซีแพค ซีแพคมันไม่ใช่ปูนที่เราผสม
อ๋อ
ไปตะลุ่มเลย เอาน้ำมาหน่อย
ต้องแยก อันนั้น
แยกทุกช่องอ่ะ
ทุกช่องเนาะ มิมมันต้องแยกทุกช่องบ่ อ๋อ
เอาก็คานมันเป็นล็อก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 มันก็ต้องแยกทุกช่องตัว คือไล่ดินลงล่างใช่ไหมนั่น ไล่ดินลงล่าง โอ้ โอ้โอ้โอ้ คนขับก็ปวดหัวเหมือนกันนะ เอาลองงัดคานขึ้นดู
งัดได้บ่ งัด
ไม่น่าได้หรอก
ได้เนาะ
ดูอะ คานหนักกว่ารถอีก ไม่ขยับ
ไม่ขยับเลย
เสียมิมไปนอนคิดหนักแน่นอน รถแจ็คต้องเข้าแล้ว จ้างเขาสักวันหนึ่ง
รถแจ็คต้องมา ใครมีแจ็คบ้าง
แถวนี้มีไหม
10,000เอาไหม
ฮะ
พอไหม10,000
10,000อะ ก็น่าจะรับอยู่นะ
ไม่ได้ปะ รับไหม
10,000สูสี เอาแล้วครับแยกต่อครับ เปิดอีกเปิดอีก เป็นไงเจ้า เฮ้ยใส่เสื้อซูเปอร์แมนน่าจะแรงเยอะกว่านี้นะ
ดีแต่หมามันหน่อย
รถแยกต้องเข้าแล้วครับ โทรตามแล้ว
เขาหินซ้อนเลยป่ะครับ
เขาอินซ้อน เข้าอินซ้อน
พอดีครับ งัดไม่ขึ้นเลยครับเฮียมันเป็นคานใหญ่อะทีนี้ทางบริษัทเขาให้หารถแยกนะครับ
สาวเลิกเรียนแล้ว เอาละครับ ยกเลิกภารกิจครับผม โทรหารถแยกก็ยากเหมือนกันครับก็รถแยกก็เขา เหมาวันละ15,000ครับ
ประมาณ15,000 15,000ไม่วันละ500
อันนี้3 ขวด <laughs> จานหน่อย อู้เฉพาะแยกแล้วก็เอาเหล็กไปขายก็ได้หลายตังค์นะเนี่ย จริงๆนะ ได้เป็นหมื่นเลยแหละ เอาละครับเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ หนามากครับ ต้องรถแยกอย่างเดียวครับ นั่นก็ทุบเอาเหล็กไปขายนั่นนะ โอ้